คริสตจักรที่หนึ่งแห่งเมืองเชียงราย ที่แห่งนี้ที่พระพรหลั่งไหลมา
พระวจนะของพระเจ้า สดุดีบทตี้ 31 ข้อตี้ 3 ถึงข้อตี้ 6 พระเจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นพระศิลา และเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์ ขอทรงพาและนำข้าพระองค์ด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอทรงปลดข้าพระองค์ออกจากข่ายที่ดักข้าพระองค์อยู่ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ ข้าพระองค์มอบจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าสัตย์จริง พระองค์ทรงไถ่ข้าพระองค์แล้ว
ครับ เฮาจะฮ้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในบทเพลงตี้มีจื้อว่า เมื่อได้มอง
เมื่อได้มองแสงทองที่ส่องสวยงาม มีภูเขา พื้นดิน มีดอกไม้บาน มีต้นไม้ร่มเย็น มีทะเลลำธาร มีท้องฟ้าที่ยังสดสวยงาม เมื่อได้มองเห็นปลาที่แหวกว่ายไป เมื่อได้มองทะเลที่ใหญ่กว้างไกล เมื่อมีลมพัดมา หายใจชื่นบาน มีตะวันที่ยังส่องแสงมา พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่ง เป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใคร เมื่อได้มองแสงทองที่ส่องสวยงาม มีภูเขา พื้นดิน มีดอกไม้ บาน มีต้นไม้ร่มเย็น มีทะเลลำธาร มีท้องฟ้าที่ยังสดสวยงาม เมื่อได้มองเห็นปลาที่แหวกว่ายไป เมื่อได้มองทะเลที่ใหญ่กว้างไกล เมื่อมีลมพัดมา พาให้ใจชื่นบาน มีตะวันที่ยังส่องแสงมา พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่ง เป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใคร พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่ง เป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใคร
อธิษฐานตวยกั๋นครับ โมทนาสาธุการข้าแต่องค์พระผู้เป๋นเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายตี้ได้นมัสการพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเวลานี้ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญา ความฮู้ความเข้าใจ๋ในพระวจนะ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะนำพระวจนะในทุกๆ กระบวนการในก๋านนมัสการพระองค์ เป๋นสิ่งตี้ทำหื้อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายติดสนิทกับพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป๋นเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ ตี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ถึงแม้ว่าจะต้องอยู่ตี้บ้าน แต่ข้าพระองค์ทั้งหลายบ่ได้ละทิ้งก๋านนมัสการพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอเพิ่มพูนพระพรในด้านต่างๆ หื้อกับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายตวย เพื่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะตอบสนองต่อพระคุณ พระพร ความฮักของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ เฮาจะฮ้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า แหมบทเพลงนึ่งนะครับ เจิมด้วยไฟพระวิญญาณ เจิมด้วยไฟพระวิญญาณ
เมื่อนมัสกา ณพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ เชิญองค์พระวิญญาณประทับอยู่ในใจ ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเราที่นี่ ให้ชีวิตเต็มด้วยการอัศจรรย์ และเต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณ โปรดเจิมเรา เจิมใจเรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ โปรดเจิมเรา เจิมใจเรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ เพื่อนมัสการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ เชิญองค์พระวิญญาณประทับอยู่ในใจ ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเราที่นี่ ให้ชีวิตเต็มด้วยการอัศจรรย์ และเต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณ โปรดเจิมเรา เจิมใจเรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ โปรดเจิมเรา เจิมใจเรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ โปรดเจิมเรา เจิมใจเรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ โปรดเจิมเรา เจิมใจเรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
ครับ ปี้น้องตี้ฮักในพระเจ้าทุกท่านครับ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับก๋านนมัสการพระเจ้าภาคบ่าย ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของเฮาครับ บ่ายวันนี้เฮาจะนมัสการพระเจ้าตวยกั๋น เพื่อหื้อชีวิตของเฮาได้ตอบสนองเถิงพระวจนะของพระองค์ และเป๋นก๋านประพฤติตี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าในบ่ายวันนี้ตี้มาเถิงท่านทั้งหลายนะครับ ในยอห์นบทตี้ 15 ข้อ 1 เถิงข้อ 6 ยอห์นบทตี้ 15 ข้อ 1 เถิงข้อ 6 เราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผล พระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสีย และแขนงทุกแขนงที่ออกผล พระองค์ก็ทรงริดเพื่อให้ผลมากขึ้น ท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวแก่ท่าน จงเข้าสนิทอยู่ในเรา และเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเรา และเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าผู้ใดมิได้เข้าสนิทอยู่ในเรา ผู้นั้นจะต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนง แล้วก็เหี่ยวแห้งไป และถูกเก็บเอาไปเผาไฟ ครับ ปี้น้องตี้ฮักในพระเจ้าทุกท่าน เฮาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของเฮา ชีวิตของเฮาตี้อยู่ในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยก็เป๋นประเทศนึ่งตี้ได้หื้ออิสระเสรีภาพในก๋านตี้หื้อผู้เจื้อในพระเจ้าเนี่ย ได้มีอิสระในก๋านตี้จะนมัสการพระเจ้านะครับ ดังนั้นคริสเตียนเฮา เมื่อเฮามีโอกาสนะครับ โดยเฉพาะเฮาอยู่ในประเทศไทย เฮามีโอกาสตี้นมัสการพระเจ้าได้อย่างอิสระ เฮาก็บ่ควรตี้จะละทิ้งก๋านนมัสการพระเจ้า นึกเถิงปี้น้องคริสเตียนหลายประเทศตี้ต้องหลบๆ ซ่อนๆ นะครับ แอบเพื่อจะนมัสการพระเจ้า เขายังใจ๊เวลาหื้อคุ้มค่าเพื่อจะนมัสการพระเจ้าเลยนะครับ ดังนั้นก๋านนมัสการพระเจ้าในชีวิตของเฮา เมื่อเฮามีอิสรภาพในก๋านตี้จะนมัสการพระเจ้า เฮาก็ต้องใจ๊ทุกเวลาตี้มีโอกาสในก๋านนมัสการพระเจ้า ถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้ครับ โควิด ยังเฮาบ่สามารถนมัสการพระเจ้าในโบสถ์ได้ แต่เฮาก็ต้องปรับตั๋วนะครับ เพื่อจะนมัสการพระเจ้าในรูปแบบออนไลน์ ในยูทูบนะครับ เพื่อหื้อชีวิตของเฮานมัสการพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา เพลงหลายๆ เพลงตี้บอกหื้อเฮาได้นมัสการพระเจ้า เพลงหลายๆ เพลงตี้บอกหื้อชีวิตของเฮาเองได้มีชีวิตตี้เติบโตขึ้นในพระเจ้า ชีวิตของมนุษย์ครับ ในทุกคนนะครับ บ่แบ่งแยกว่าคริสเตียนหรือบ่เจื้อ มีอยู่สามเหตุก๋ารณ์สำคัญในชีวิตนะครับ มีอยู่สามเหตุก๋ารณ์สำคัญในชีวิตแต๊ๆ เลย ก็คือ นึ่ง ทุกคนมีปัญหา ทุกคนมีปัญหา ปัญหาในชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกั๋นครับ ปัญหาจากภายนอกนะครับ ก็มีสองปัจจัย ก็คือ นึ่ง เฮาเนี่ยคนเดียว เฮาเป๋นคนสร้างปัญหาขึ้นเอง สอง คนรอบข้างเป๋นคนสร้างปัญหาละไว้หื้อเฮานะครับ บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของก๋านเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าปัญหาในเรื่องของภัยธรรมชาติ อันนี้ก็คือปัญหาในชีวิตของเฮาทั้งนั้น สองครับ คือปัญหาภายในตี้เกิดขึ้นหรือติดกับชีวิตของเฮา โดยตี้เฮาบ่ฮู้สาเหตุว่าปัญหานั้นมันเกิดขึ้นจากอะหยังนะครับ มันจะแก้ไขจาใด สิ่งเหล่านี้ครับเป๋นสิ่งตี้บ่งบอกเฮาว่าชีวิตของมนุษย์เป๋นชีวิตตี้มีแต่ปัญหานะครับ หลายคนบอกจาอี้ ว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ย ชีวิตเกิดมาปุ๊บก็มีปัญหาหลายอย่าง อย่างตี้สองครับ ทุกคนแสวงหาความมั่นคงในชีวิตครับ แน่นอนครับ เฮาถูกสอนมาว่าเฮาจะต้องเฮียนหนังสือดีๆ หางานดีๆ เป๋นเจ้าคนนายคนเนาะ จะต้องเซาะงานตี้มีรายได้สูง ผลก๋านตอบแทนสูงนะครับ มีก๋ำไร เพราะหยังครับ เพราะชีวิตของมนุษย์เซาะหาแต่ความมั่นคงในชีวิต เซาะหาแต่สิ่งภายนอกตี้จะเยียะหื้อชีวิตตั๋วเก่ามั่นคง อย่างตี้สามครับ ทุกคนต้องก๋านความมั่นคงในอนาคต อนาคตอันใก้หรือไก๋ คือต๋อนตี้เฮายังมีชีวิตอยู่ เฮาทุกคนจะต้องจ้วยเหลือกั๋นในทุกๆ ด้าน บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของก๋านเฮียน ก๋านทำงานนะครับ อนาคตเฮาบ่ฮู้ว่าจะเกิดอะหยังขึ้นในชีวิตของมนุษย์ จึงเซาะหาอะหยังตี้มั่นคงสำหรับชีวิตในอนาคตของมนุษย์ เช่น ทำประกั๋นเนาะ อุบัติเหตุ โรคภัย เยียะอะหยังก็ได้ตี้จะทำหื้อชีวิตในอนาคตของตั๋วเก่าเนี่ย ได้ฮับผลตอบแทนตี้ดีนะครับ แต่สำหรับผู้เจื้อในพระเจ้าครับ องค์พระเยซูคริสต์บอกว่าปัญหาตี้ติดมากับชีวิตของเฮา โดยตี้บ่ฮู้สาเหตุนั่นคือความบาป ความบาปนี่เองครับตี้ทำหื้อชีวิตของเฮาตังหลายออกห่างจากพระเจ้า ความบาปนี่เองครับทำหื้อชีวิตของเฮาตังหลายต้องหลงผิด กระทำความผิดหลายต่อหลายอย่าง เพื่อหื้อชีวิตของเฮาเองได้มีความสุข ปี้น้องครับ จากพระวจนะของพระเจ้าในยอห์นบทตี้ 15 เรื่องของเถาองุ่นกับแขนงนะครับ พระวจนะของพระเจ้าก็เน้นย้ำชัดเจนนะว่า คนตี้เข้าสนิทอยู่กับพระองค์เนี่ย พระองค์จะทรงฤทธิ์หื้อเกิดผล แต่คนตี้ออกห่างจากพระเจ้าบ่เกิดผลเลย พระองค์จะตัดขว้างนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับเป๋นสิ่งตี้บ่งบอกเฮาว่าเมื่อชีวิตของเฮาเองใก้ชิดติดสนิทกับพระเจ้า ชีวิตของเฮาจะพบจะปะกับอะหยังพ่องนะครับ ได้ฮับอะหยังพ่อง สิ่งแรกครับ ชีวิตของเฮาได้ฮับก๋านดูแลฮักษาจากพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าบอกชัดเจนว่าเราเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา ในส่วนใหญ่ครับ ปัญหาตี้เฮาพบเจอ บ่ว่าปัญหาในชีวิต ปัญหาครอบครัว ปัญหาก๋านทำงาน ก๋านเฮียน สิ่งเหล่านี้ครับ เฮาบ่สามารถควบคุมมันได้ แต่พระวจนะของพระเจ้าบอกชัดเจนว่าถ้าชีวิตของเฮาใก้ชิดสนิทกับพระเจ้า พระเจ้าจะดูแลรักษาเฮา ผู้เจื้อตี้มีชีวิตตี้ติดสนิทกับพระเจ้าครับ บ่ต้องกั๋วครับว่าปัญหาเหล่านั้นจะทำหื้อชีวิตของเฮาล้มลง เมื่อมีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้า พระเจ้าจะดูแลฮักษาชีวิตของเฮา เสริมก๋ำลังเฮาในก๋านดำเนินชีวิตในทุกๆ วันนะครับ สิ่งตี้สองครับ เมื่อชีวิตของเฮาติดสนิทกับพระเจ้า ชีวิตของเฮาจะบ่ตัดทิ้งจากความสัมพันธ์ แน่นอนครับ ในพระวจนะของพระเจ้าบอกชัดเจนว่าเมื่อชีวิตของเฮาเองติดสนิทกับพระเจ้านักปอ พระเจ้าจะทรงฤทธิ์นะครับ เพื่อหื้อเฮาเกิดผลเยอะขึ้น แต่คนตี้บ่ติดสนิทกับพระเจ้าเลยนะครับ เจื้อก็เต้าอั้น เจื้อก็เต้าอั้น เจื้อ แต่บ่มีก๋านประพฤติ บ่มีอะหยังตี้จะทำหื้อชีวิตเกิดผลเนี่ย พระเจ้าก็จะตัดขว้าง ตัดขว้างแล้วก็เอาไปเผาทิ้งเสียนะครับ ก็คือบ่มีประโยชน์ ประก๋านตี้สามครับ ชีวิตของเฮาได้ฮับก๋านจ้วยเหลือจากพระเจ้าครับ ก๋านจ้วยเหลือจากพระเจ้า บ่ว่าเวลาเฮาไปไหน เฮาเยียะอะหยัง แน่นอนครับ ในทุกๆ วันเฮาดำเนินชีวิต เฮามีสิ่งตี้ต้องทำหลายอย่าง หลายครั้งครับ เฮาเหมือนกับจะหมดแฮง จะหมดก๋ำลังในก๋านตี้จะเยียะสิ่งต่างๆ เนี่ย อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงเป๋นก๋ำลังหื้อกับชีวิตของเฮาเอง เป๋นก๋ำลังหื้อกับชีวิตของเฮาตี้จะเยียะสิ่งต่างๆ เสริมก๋ำลังเฮาในก๋านตี้จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาตี้อยู่ตังหน้าในชีวิตของเฮาได้นะครับ อย่างตี้สี่ครับ ชีวิตของเฮาจะบ่เหี่ยวแห้งไป ปี้น้องครับ อย่างตี้ผมอู้ไปต๋อนต้นว่าชีวิตของผู้เจื้อในพระเจ้า เมื่อติดสนิทกับพระเจ้า พระองค์ทรงริดเนาะ แล้วก็หื้อออกผล พระองค์จะบ่ตัดขว้าง แล้วป่อยหื้อแห้งแล้วเอาไปเผา คนตี้ต้องแห้งและถูกเผาเนี่ย ก็คือคนตี้มีชีวิตตี้บ่ติดสนิทกับพระเจ้า เมื่อชีวิตของเฮาติดสนิทกับพระเจ้านักปอครับ พระเจ้าทรงริดหื้อเกิดผล พระเจ้าบ่ได้ตัดขว้าง เพื่อหื้อเฮาแห้ง เพื่อหื้อแขนงนั้นแห้ง แล้วก็เอาไปเผา บ่ใจ้นะครับ แต่พระองค์จะทรงหื้อเฮาเติบโตขึ้น เติบโตขึ้น เติบโตขึ้น อย่างตี้ห้าครับ ชีวิตของเฮาได้เป๋นชีวิตแห่งก๋านอธิษฐาน ทุกๆ ครั้งเมื่อเฮาอธิษฐานทูลขอกับพระเจ้า ทุกๆ ครั้งตี้เฮาต้องอธิษฐานขอพระเจ้าจ้วยเฮาเรื่องใดเรื่องนึ่ง แน่นอนว่าชีวิตของเฮาครับ พระเจ้าทรงได้ยินกำอธิษฐาน พระเจ้าจะจัดก๋านกับปัญหา และหื้อตางออกตี้ดีเหมาะสมกับชีวิตของเฮา เหมาะกับความต้องก๋านตี้จะพัฒนาความสัมพันธ์ ความใกล้ชิดตี้เหมาะสมหื้อกับเฮา ถ้าหากความปรารถนาของเฮาบ่เยอะเกิน บ่เวอร์เกินไป เฮาขออย่างเหมาะสม และพระเจ้าก็ดูว่าสิ่งตี้เฮาขอนี่เหมาะสม พอดี และทำหื้อชีวิตของเฮานั้นบ่ห่างจากพระเจ้า พระเจ้าก็จะประทานหื้อกับชีวิตของเฮา ประก๋านตี้หกครับ ชีวิตของเฮาจะประสบความสำเร็จอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้า แน่นอนครับ ทุกๆ ครั้งตี้เฮาประสบความสำเร็จในก๋านดำเนินชีวิต ในก๋านเฮียน ในก๋านทำงาน ในก๋านฮับใจ๊พระเจ้า สิ่งสำคัญคือสิ่งเหล่านั้นเฮาบ่ได้เยียะเพื่อยกย่องตั๋วเก่า แต่ชีวิตของเฮาประสบความสำเร็จได้เพราะว่าพระเจ้าทรงจ้วย ดังนั้นครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเฮาตี้ประสบความสำเร็จนี่ เฮาจะต้องยกย่องและถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป๋นเจ้า หากบ่มีพระเจ้า ความสำเร็จเหล่านั้นก็คงจะบ่เกิดในชีวิตของเฮาทั้งหลายนะครับ เฮาต้องระลึกอยู่เสมอว่าทุกๆ สิ่ง ทุกๆ อย่าง ทุกๆ ความสำเร็จในชีวิตของเฮาบ่ได้มาจากตั๋วเฮาเอง แต่มาจากองค์พระผู้เป๋นเจ้าผู้ทรงจ้วยเฮา ประก๋านตี้เจ็ดครับ ชีวิตของเฮาได้ฮับความฮักจากพระเจ้า เมื่อชีวิตของเฮาติดสนิทกับพระเจ้าครับ เฮาได้ฮับฮู้ เฮาได้สัมผัสเถิงชีวิตตี้มีแต่ความฮักของพระเจ้าจริงๆ หลายครั้งครับเฮาผิดพลาด หลายครั้งเฮาหลงทางในก๋านดำเนินชีวิต หลายครั้งเฮาดำเนินชีวิตเอาตั๋วเก่าว่า แต่เมื่อเฮาติดสนิทกับพระเจ้านักปอ เฮาจะสัมผัส เฮาจะฮับฮู้ได้เลยว่า ความฮักของพระเจ้าบ่ใจ้ความฮักตี้เห็นแก่ตั๋ว ความฮักของพระเจ้าเป๋นความฮักตี้ต้องก๋านหื้อชีวิตของเฮามาพบพระองค์ และสำแดงออกเถิงความฮักของพระเจ้าด้วยก๋านมีน้ำใจ๋ ก๋านใจ๊กำอู้ หรือก๋านประพฤติตี้ดีหื้อกับคนอื่นนะครับ อย่างสุดท้ายครับ มีความยินดีอย่างเต็มเปี่ยม แน่นอนครับ ก๋านตี้ผู้เจื้อในพระเจ้ามีชีวิตตี้ติดสนิทกับพระเจ้านักปอ ชีวิตจะมีความชื่นชมยินดี ความชื่นชมยินดีนี่แตกต่างจากความชื่นชมยินดีของมนุษย์ ความชื่นชมยินดีตี้มาจากพระเจ้านี่ ถึงแม้ว่าปัญหาจะนัก มีปัญหาเข้ามาในชีวิต แต่ความชื่นชมยินดีนี่ก็จะบ่หายไป จะฮับฮู้ จะวางใจ๋ในพระเจ้า และจะทำหื้อสิ่งเหล่านั้นเป๋นสิ่งตี้ทุกคนได้หันว่า ความยินดีตี้แท้จริงของชีวิตคริสเตียนนั้นมันเป๋นจาใด ดังนั้นครับ ชีวิตตี้มีความชื่นชมยินดีคือสิ่งตี้พระเจ้าทำหื้อเฮาทั้งหลายมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า ปี้น้องครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ ชีวิตของเฮาทั้งหลายจะต้องติดสนิทกับพระเจ้า ชีวิตของเฮาทั้งหลายจะต้องใส่ใจ๋กับก๋านใกล้ชิดพระเจ้า ติดสนิทกับพระเจ้าหื้อนักขึ้น อย่าปล่อยปละละเลย อย่าหื้อชีวิตของเฮาเองห่างหายจากพระเจ้า ขอพระเจ้าหนุนนำทุกท่านในก๋านดำเนินชีวิต ในก๋านตี้จะใจ๊ชีวิตเซฟตั๋วเองนะครับ โควิดถึงแม้ว่าจะเบาบางลงไปพ่องตี้บ้านของเฮา แต่มันยังบ่ได้หายไปนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้า ครับ เฮาจะอธิษฐานและฮับพระพรไปตวยกั๋น สาธุการข้าแต่องค์พระผู้เป๋นเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าผู้เป๋นเจ้าของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะตี้เน้นย้ำหื้อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น มีชีวิตตี้ติดสนิทกับพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป๋นเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดหนุนนำชีวิตของท่านทั้งหลาย ในก๋านดำเนินชีวิต ในก๋านทำหน้าตี้ก๋านงาน ก๋านประกอบธุรกิจ ก๋านฮับใจ๊พระเจ้า ตี้ได้ฮับก๋านเสริมก๋ำลัง ได้โปรดประทานพระพรตี้มาจากพระองค์ ระลึกเถิงลูกๆ หลานๆ ตี้อยู่ในวัยทำงาน วัยศึกษาเล่าเรียน ช่วงเวลานึ่งตี้เขาทั้งหลายจะต้องศึกษาออนไลน์ ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานพระพร ความฮู้ความเข้าใจ๋ในก๋านศึกษาเล่าเรียนตี้มาจากองค์พระผู้เป๋นเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเกียรติและพระสิริเป๋นขององค์พระผู้เป๋นเจ้า ส่วนพระคุณ พระพร ความฮักและสันติสุข ตี้มาจากพระเจ้าพระบิดา พระผู้ทรงสร้าง พระบุตรคือองค์พระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่ และพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้จ้วยในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทรงโปรดสถิตและหนุนนำปี้น้องทุกท่าน บ่ว่าไปตี้ไหนก็จะได้ฮับก๋านทรงสถิตและคุ้มครองตี้มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตกับปี้น้องทุกท่าน บัดนี้และสืบๆ ไปเป๋นนิจ อาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก พระจากในพระเยซู เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน บอกรักดวงกมล ปุถุชนพ้นราคี อาเมน
คริสตจักรที่หนึ่งแห่งเชียงราย ที่แห่งนี้ที่พระพรหลั่งไหลมา